สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Eak Mongkol พระใหม่หรือ Eak Mongkol Amulet กันอีกครั้งนะครับ ห่างหายไปนานกับการทำคลิปนะครับ ห่างหายไปนานกับการทำคลิปนะครับ เพราะเพราะว่านะครับ เพราะว่านะครับทุกๆวันศุกร์นะครับ ทุกๆวันศุกร์นะครับ เราจะมีไลฟ์สดแบ่งปันเช่าบูชาพระกันนะครับ พี่ๆท่านไหนที่ยังไม่เคยเข้าไปในไลฟ์สดเอกมงคลพระใหม่หรือ Eak Mongkol Amulet นะครับ ติดตามได้เลยนะครับ ในวันศุกร์นะครับ ทุกๆวันศุกร์นะครับ เวลา สองทุ่มสามสิบนาทีนะครับ ทุกๆวันศุกร์นะครับ ก็ไม่ได้เจอกันบ่อยนะครับ ไม่ได้เจอกันทุกวันนะครับ ก็เจอกันเฉพาะทุกๆวันศุกร์เท่านั้นนะครับ ทุกๆวันศุกร์เท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับ เอกมงคลก็มาอัดคลิปนะครับ อัดคลิปเนี่ยตัวเนี้ยเพื่อนะครับ จะมา รีวิวให้ดูก่อนนะครับ ว่าวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็คือวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยพรุ่งนี้เราจะเจออะไรกันบ้างนะครับ อาจจะเจออะไรกันบ้างนะครับ อันนี้มาเป็นน้ำจิ้มให้ให้ดูกันก่อนนะครับ ว่าเป็นรายการประมูลนะครับ เป็นรายการประมูลที่จะมีประมูลในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ใส่ราคากันได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่พวกพี่นะครับ ว่าพี่ๆรับได้ในราคาไหนก็ประมูลกันไปในราคานั้นนะครับ ไม่ได้เปิดราคานะครับ พระที่ที่ผมจะเอามาเป็นตัวอย่างในวันนี้จะมีอยู่สี่องค์นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า พระที่ผมเอามาเนี่ย ลองก็ก็ลองดูกันก่อนนะครับ ดูความชอบก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้สองทุ่มสามสิบนาทีนะครับ ว่า พระแบบนี้ถ้าเราสนใจเราอยากได้เราอยากได้ไว้บูชานะครับ เป็นพระของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ แล้วก็จะมีรายการอื่นๆประกอบด้วยนะครับ มีรายการอื่นๆประกอบด้วยอีกสักประมาณ สามสิบ หรือ สี่สิบ รุ่นนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ รุ่นเลยนะ สามสิบถึงสี่สิบ รุ่นเลยนะครับ เป็นราคาแบ่งปันแน่นอนนะครับ วันนี้ พรุ่งนี้ก็ได้รับสปอนเซอร์มาเหมือนกันนะครับ ได้รับสปอนเซอร์จากผู้ใหญ่ใจดีเหมือนกันนะครับ ก็มีทั้งพระที่ราคาแบ่งปันนะครับ ราคาต่ำกว่าราคาจองก็มีนะครับ กับพระที่ราคาสูงกว่าราคาจองนะครับ ขึ้นมานิดนึงนะครับ เป็นราคาแบ่งปัน พยัคฆ์แสนล้านก็ยังมีนะครับ พรุ่งนี้ของจะเข้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลุ้นกันว่า พยัคฆ์แสนล้านที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นราคาไหนยังไงราคาประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงพรุ่งนี้น่าจะทราบกันนะครับ เจอกันได้นะครับ เวลา สองทุ่มสามสิบนาทีนะครับ แล้วก็พี่ๆที่ยังไม่เคยเข้าไปดูไลฟ์สดเอกมงคลนะครับ ด้านหน้านี้เลยนะครับ Eak Mongkol หนึ่งหกแปดนะครับ แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ แล้วก็เลขบัญชีที่อยู่ด้านหน้านี้เป็นบัญชีเดียวที่เอกมงคลใช้นะครับ บัญชีอื่นห้ามโอนนะครับ โปรดระวังมิจฉาชีพนะครับอ่ะวันนี้นะมาดูรุ่นแรกกันก่อนนะครับ ที่จะเป็นรายการประมูลนะครับ จะเป็นรายการประมูลนะ พรุ่งนี้ท่านจะพบกับรุ่นนี้นะครับนี่เลย นะครับชนะจนเฮงตลอดนะครับของพี่ป้อมป้อมสกลนะครับนี่เลยนะครับ ชนะจนเฮงตลอดนะครับวันนี้นะครับอ่าเป็นเหรียญประมูลเนี่ยก็ต้องเป็นเหรียญเนื้อเดียวเท่านั้นที่จะเอามาประมูลนะครับเนื้อเงินนะครับนี่นะครับเหรียญรุ่นนี้ก็ตามหากันนะครับหนึ่งลังก็ ผมไม่แน่ใจว่าในหนึ่งลังจะมีเนื้อเงินเท่าไหร่นะแต่องค์นี้ก็อ่าเป็นเนื้อเงินที่ที่อยู่ในรายการลุ้นนะเป็นเนื้อเงินที่อยู่ในรายการลุ้นไม่ใช่รายการจองนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอาจจะเห็นรีวิวจากอ่าที่เขาทำกันหลายๆหลายๆที่แล้วนะครับทั้งใน Facebook ทั้งใน YouTube เองก็ตามนะครับก็มีกันออกมาออกมาวางให้เช่าบูชากันเยอะแยะมากมายนะครับแต่เหรียญองค์นี้นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาเขียวนะครับนี่คุยพื้นจากบล็อกนะนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับอ่ะ ซูมอ่ะดูอย่างนี้ก่อนนะครับดูความสวยงามของเหรียญนะครับนี่อ่ะ เนื้อเงินนะลงยาเขียวลงยาจีวรนะครับนี่นะครับจมูกสมบูรณ์นะครับนี่นะครับดูหน้าผากดูเม็ดตานะครับโอ้โหดูเส้นเกศานะครับอ่ะดูการคุยพื้นนะครับ การคุยพื้นอันเนี้ย อันนี้ไม่น่าใช่คุยพื้นจากบล็อกนะ น่าจะเป็นคุยพื้นมือนะครับแต่ว่าเขาทำสวยมากๆนะครับ เขาทำสวยเอ่อเป็นแบบคือเป็นระเบียบมากๆนะครับคุยพื้นแบบเนี้ยอ่ะดูนะครับดูนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ น่าจะเป็นการคุยพื้นจากจากจากมือนะไม่ใช่คุยพื้นจากบล็อกอ่ะสองกล้องไม่ต้องสองกล้องก็ดูกันชัดๆแบบนี้เลยก็ได้นะครับอ่ะหนึ่งในรายการประมูลพรุ่งนี้นะครับอันนี้เลยนะครับชนะจนเฮงตลอดนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับอ่ะด้านหลังก็จะเป็น masterpiece แบบนี้นะครับลงยาเสือเหลียวหลังแบบนี้นะครับเลขโค้ดที่ผมพรุ่งนี้จะลงประมูลนี้ก็คือเลขโค้ดเลขนี้เลยนะครับ แปดสิบเก้านะครับแปดสิบเก้านะครับอ่านะครับแปดสิบเก้านะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับยันพุทธซ้อนแบบนี้นะครับเสือเหลียวหลังแบบนี้นะครับโอ้โหหนวดอย่างสวยอ่ะหนวดเสืออย่างสวยนะครับนี่นะครับด้านบนเนี่ยต่อคำว่าเฮงนี่นะ นะครับจะซูมให้ดูอย่างนี้นะครับนี่นะครับนี่นะครับด้านบนนี้ต่อคำว่าเฮงแบบนี้นะครับ ต่อคำว่าเฮงให้เห็นชัดๆแบบนี้นี่ดูหนวดเสือครับรับประกันแท้แน่นอนนะครับจากเอกมงคลไม่เคยจำหน่ายหรือแบ่งเช่าบูชาพระที่เป็นของเก๊นะครับ <laughs> ถึงแม้ราคาจะเป็นของเหมือน คือถูกกว่าเก๊เองนะซื้อของเก๊ยังแพงกว่าของเอกมงคลนะครับอ่ะแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญประมูลนะครับพี่ๆก็ถ้าใครสนใจก็พรุ่งนี้เรียนเชิญนะครับมาใส่ราคากันได้เลยนะครับเอาที่เราพอไหวนะครับที่เราพอไหวก็มารับชมได้นะครับในวันพรุ่งนี้สองทุ่มสามสิบนาทีอันนี้จะเป็นรายการท้ายๆนะ อาจจะก็อ่าสองทุ่มสองสองสองทุ่มครึ่งเนี่ยก็จะเป็นรายการที่เปิดแบ่งปันแบบราคาแบบเบาๆแล้วก็มีพยัคฆ์แสนล้านแบบราคาเบาๆให้ได้รับชมให้ได้ให้ได้บูชากันนะครับรายการประมูลจะเป็นรายการท้ายๆนะครับถ้าใครสนใจก็เรียนเชิญเลยนะครับแบบนี้นะครับมา หนึ่งองค์แล้วนะครับที่พรุ่งนี้จะเป็นอยู่ในรายการประมูลนะให้ชมแบบนี้ก่อนนะครับหนึ่งองค์แล้วครับเป็นรายการประมูลนะครับ รายการที่สองนะครับจะเป็นเสือละจะเป็นเสือคาบดาบแล้วครับจะเป็นเสือคาบดาบแล้วนะครับ อันที่สองนะครับรายการที่สองนะรายการที่สองเป็นรายการประมูลเหมือนกันนะครับอ่ะจะเป็นองค์นี้เลยนะครับเสือคาบดาบสามนะครับอ่ะหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับทำไมเป็นกล่องทึบนะครับอ่ะจริงๆแล้วเสือคาบดาบเป็นกล่องอย่างนี้นะครับนี่นะครับอันนี้คือรายการลุ้นเนื้อนะครับอันนี้คือรายการลุ้นเนื้อนะครับฝากล่องด้านหน้าจะใสนะครับแบบนี้นะครับด้านหลังจะทึบนะด้านหน้าจะใสด้านหลังจะทึบอ่ะองค์นี้ไม่ใช่ของปลอมนะครับของแท้นะครับรับประกันแท้แน่นอนนะครับรับประกันแท้แน่นอนนะครับเสือคาบดาบสามนะครับนี่นะครับ แน่นอนนะครับพยัคฆ์บูชาครูนะครับบารมีร้อยปีนะครับอำนาจอำนาจโชคลาภบารมีนะครับด้านหลังก็จะเขียนไว้แบบนี้นะอ่ะนี่ครับกล่องแท้แน่นอนนะครับมีเบอร์โทรของผู้สร้างด้วยนะครับพี่พงษ์พาวพาเครื่องโคราชนะครับมานะครับรายการที่สองที่ที่จะเอามาประมูลวันนี้นะครับรายการที่สองที่จะเอามาประมูลวันนี้เนี่ยก็คือเป็นชุดหนึ่งในชุดกรรมการเล็กนะครับหนึ่งในชุดกรรมการเล็กจำนวนการจัดสร้างห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับอย่างละห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับชุดกรรมการเล็กเนี่ยจะมีอยู่ห้า ห้าเนื้อนะครับห้าเนื้อนะครับนวะนะครับสูงสุดนะครับในชุดกรรมการเล็กนะครับนวะนะครับอาปาก้าสัตตะทองทิพย์นะครับ แล้วก็ปีกเครื่องบินอ่ะห้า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 เนื้อนะครับนวะสัตตะอัลปาก้าแล้วก็ปีกเครื่องบินแล้วก็ทองทิพย์นะครับนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับอันนี้คือ ชุดหนึ่งในชุดกรรมการเล็กนะครับนี่นะครับ นะครับนวะหน้ากากเงินแท้นะครับลงยาลายธงชาตินะครับนวะหน้ากากเงินแท้ลงยาลายธงชาตินะครับซึ่งเหรียญเหรียญนี้นะครับบอกเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยซีรีส์เสือสามเนี่ยเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะผิวเขาจะสีใสมากๆนะครับเห็นไหมครับดูขอบเขาจะสีใสมากๆนะครับแต่องค์เนี้ยขึ้นขึ้นขึ้นแบบขึ้นแบบนี้แล้วนะครับขึ้นเข้มๆแบบนี้แล้วนะครับหายากมากๆนะครับที่องค์ เนื้อนวะที่จะขึ้นเข้มๆแบบนี้นะครับหายากมากๆนะครับหายากมากๆสำหรับซีรีส์สามนี้นะครับเสือสามนี้นะครับเพราะว่านะครับอ่าเดี๋ยวจริงๆแล้วเนี่ย พระเขาก็จะผิวสีสีออกอย่างเงี้ยนะครับเป็นเนื้อนวะเห็นไหมครับสีแบบนี้นะครับแต่นะครับเวลาเราเก็บไปนานๆเข้านานเข้านะครับพระเนื้อนวะเนี่ยก็จะสีเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะครับอย่างเช่นองค์นี้นะครับแต่องค์นี้ไม่ต้องเก็บนานเลยนะครับขึ้นขึ้นเข้มแบบเข้มมาให้ก่อนเลยนะครับนี่นะครับไปหาดูได้นะครับไปหาดูรีวิวได้นะครับเสือสามเนื้อนวะนะครับจะเป็นเนื้อยังไงนะครับเสือสามเนื้อนวะจะเป็นเนื้อยังไงนะครับเอามาเปรียบเทียบกับองค์นี้ได้เลยนะครับว่าองค์นี้เข้มจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่ได้ขี้โม้นะครับว่า เหมาะมากๆสำหรับการนำไปประกวดนะครับเสือสามนี่มีรายการประกวดแล้วนะเสือสามนี่มีรายการประกวดแล้วนะพี่ๆที่ท่านไหนที่เป็นสายสายเดินสายนะครับเดินสายประกวดนะครับนี่นะครับองค์นี้ Eak Mongkol แนะนำเลยครับพรุ่งนี้เดี๋ยวนำมาประมูลนะครับหน้ากากเป็นหน้ากากเงินแท้นะครับหน้ากากเป็นหน้ากากเงินแท้นะนี่นะครับสายประมูลต้องต้องเอ่อสายเดินเดินสายประกวดนะครับโอ้โหดูดิครับ นวะที่แบบออกเข้มๆแบบนี้ไม่ใช่จะหาง่ายๆนะครับผิวพระสวยๆแบบนี้นะครับอ่ะดูจมูกหลวงพ่อหลวงพ่อพัดหนึ่งร้อยนะครับหลวงพ่อเดิมนี่หนึ่งร้อยเลยนะครับอ่ะให้ดูรีวิวกันแบบอย่างนี้ก่อนการคุยพื้นนะครับลงยาธงชาติโบแดงขอบน้ำเงินครับโบแดงอ่ะขอบแดงโบน้ำเงินโทษทีขอบแดงโบน้ำเงินนะครับลงยาลายธงชาติหน้ากากเงินแท้นะครับแบบนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆกันแบบนี้ก่อนเลยนะครับนี่เสือคาบดาบต้องมีขนแบบนี้ชัดๆนะครับ ชัดๆแบบนี้เลยนะครับให้ดูกันแบบนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับอาจจะเป็นการประมูลแบบไวๆพี่อาจจะดู ดูรายละเอียดไม่ชัดนะครับกลับมาดูคลิปนี้ก่อนได้นะครับว่าสิ่งที่เรากำลังประมูลกันคืออะไรนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับเวลาหาเล่นเสือคาบดาบสามเนี่ยต้องเล่นแบบนี้นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นเสือคู่นะครับชุดกรรมการเล็กนะครับจะเป็นเสือคู่นะบอกไว้ก่อนนะครับชุดกรรมการเล็กจะเป็นเสือคู่นะไม่มีหลังบูชาครูนะครับชุดกรรมการเล็กนะครับ นะครับหลังเสือคู่นะครับ ถ้าคุณเก็บซีรีส์ซีรีส์หนึ่งซีรีส์สองซีรีส์สามของเสือนะครับซีรีส์หนึ่งเนี่ยด้านหลังจะเป็นเสือคู่เท่านั้นนะครับเสือเสือตำนานนี่คือเสือคู่เท่านั้นนะครับเสือสองเนี่ยจะมีเป็นเสือคู่กับเสือเดี่ยวนะครับเสือเดี่ยวจะเป็นเสือเหลียวหลังนะนะครับเขาก็จะเวลาอ่ะเสือสามเนี่ยเสือสามเนี่ยก็จะเป็นเสือคู่กับหลังบูชาครูนะครับด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อพัดนะครับจะมีสองแบบนะครับอ่ะเสือหนึ่งเป็นเสือเดี่ยวเสือคู่อย่างเดียวเสือสองจะมีเสือคู่เสือเดี่ยวนะครับเสือสามจะมีเสือเสือคู่กับหลังบูชาครูนะครับเวลาคนเขาเก็บเนี่ยเขาก็จะเก็บซีรีส์หนึ่งซีรีส์สองซีรีส์สามด้านหลังก็จะเก็บอย่างละแบบอย่างละแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า เสือคู่เนี่ยเป็นเสือที่มาตั้งแต่ซีรีส์หนึ่งนะครับถ้าใครไม่อยากเก็บทั้งสองแบบก็จะเก็บแต่หลังเสือคู่เสือคู่เสือคู่อย่างเดียวซีรีส์หนึ่งซีรีส์หนึ่งสองสามก็เป็นเสือคู่อย่างเดียวก็ได้นะครับก็ได้แล้วแต่ท่านที่เก็บหาบูชานะครับ นี่นะครับหนึ่งในชุดกรรมการเล็กด้านหลังก็เลยต้องต่อคำว่ากรรมการนะครับ นี่นะครับตอบคำว่ากรรมการนะ อ่ะนี่นะครับชัดๆนะตอบคำว่ากรรมการดูเลขโค้ดองค์นี้นะครับ หนึ่งแปดนะครับวันเกิดใครนะครับ <laughs> เอาจริงๆแล้วหนึ่งแปดก็วันเกิดเอกมงคลนะครับ เอกมงคลเกิดวันที่สิบแปดนะครับนี่นะครับ หนึ่งแปดนะครับรวมกันได้เก้านะอ่ะเหรียญเทพๆผิวเทพๆนะครับผิวแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับเลขสองหลักหนึ่งแปดรวมได้เก้าแบบนี้โค้ดกรรมการแบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับจมูกร้อยทั้งสองทั้งแบบสองร้อยอ่ะก็คือหลวงพ่อเดิมร้อยนะครับหลวงพ่อพัดร้อยก็เลขสองร้อยนะจมูกสองร้อยองค์นี้เลยนะครับพรุ่งนี้เจอกันเรียนเชิญนะครับถ้าใครชอบนะครับก็มาประมูลกันได้นะครับกับองค์นี้เลยนะครับนี่นะครับอ่ะสองรายการแล้วนะครับสองรายการแล้วเดี๋ยวดูอีกนะครับว่าเอกมงคลยังมีอีกสองรายการนะเอกมงคลยังมีอีกสองรายการที่จะเอามาประมูลนะครับมีชุดกรรมการเล็กแล้วนะครับมีชุดกรรมการเล็กแล้วก็นี่เลยนะครับ กล่องเดิมนะครับกล่องแบบกล่องแบบทึบแบบนี้เขาเรียกว่าชุดกรรมการเป็นรายการจองนะครับไม่ใช่รายการลุ้นเนื้อบอกอีกทีนะครับรายการลุ้นเนื้อกล่องด้านหน้าจะเป็นใสๆแบบนี้นะแต่อันนี้เป็นรายการจองนะครับเป็นรายการจองชุด ชุดกรรมการใหญ่นะครับอันนี้คือชุดกรรมการใหญ่นะครับจำนวนการจัดสร้างเหรียญละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับนี่นะครับหนึ่งในหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญอย่างละเนื้อมีห้าเนื้อเหมือนกันนะครับนวะเหมือนกันนะครับสัตตะเหมือนกันอัลปาก้าเหมือนกันนะครับแล้วก็ปีกเครื่องบินเหมือนกันแล้วก็ทองทิพย์เหมือนกันนะครับมาดูองค์นี้จะเป็นอะไรนะครับมานี่เลยนะครับ อันนี้คือหนึ่งในชุดกรรมการใหญ่นะครับ เนื้อปีกเครื่องบินนะครับเนื้อปีกเครื่องบินนะครับลงยาลายธงชาติหน้ากากเงินแท้นะครับลงยาลายธงชาติหน้ากากเงินแท้นะครับโบด้านบนสีน้ำเงินขอบสีแดงแบบนี้เลยนะครับขอบสีแดงแบบนี้นะครับหนึ่งในรายการกรรมชุดกรรมการใหญ่นะครับนะชุดกรรมการใหญ่ด้านหลังจะเป็นอย่างเดียวเหมือนกันหมดนะครับหลังบูชาครูแบบนี้นะครับนี่นะครับนะครับอ่ะกรรมการเล็กจะเป็นหลังหลังเสือเดี่ยวแบบนี้ไม่ลงยานะครับชุดกรรมการใหญ่จะเป็นหลังบูชาครูลงยาลายธงชาติเช่นกันนะครับลงยาลายธงชาติทั้งหน้าและด้านหลังนะครับสองสองอันแบบนี้เลยนะครับสองอันแบบนี้เลยนะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับมาเดี๋ยวส่องให้ดูแบบเอาเอาเข้ามาใกล้กล้องแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องลงกล้องนะเพราะว่าแบบนี้น่าจะชัดกว่านะครับนี่นะครับดูหน้าเสือนะครับนี่นะครับจมูกหลวงพ่อพัดก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูหน้าให้ชัดๆนะครับ จมูกหลวงพ่อเดิมก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลงยาลายธงชาติองค์นี้จะเบาๆนะครับเหมาะแก่การขึ้นคอมากๆนะครับเพราะว่าเหรียญบางเหรียญเนี่ยอย่างเช่นเนื้อนวะก็จะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับมีน้ำหนักนิดนึงนะครับก็อาจจะบอกเวลาไปเลี่ยมกรอบใส่ทองใส่อะไรขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเลี่ยมกรอบพลาสติกเองก็ตามเหอะนะครับก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าเนื้อปีกเครื่องบินเนี่ยเหมาะมากๆกับการห้อยคอนะครับก็ น้ำหนักก็จะเบามากๆนะครับน้ำหนักก็เบามากๆนะครับมาหลวงพ่อพัดร้อยหลวงพ่อเดิมร้อยนะครับจมูกนะครับแบบนี้นะครับลงยาแบบนี้นะครับด้านหน้า มาดูด้านหลังนะครับว่าจมูกหลวงพ่อพัดเป็นยังไงนะครับว่าเหรียญองค์นี้เหมาะไหมเราชอบไหมนะครับมาดูนะครับนี่นะครับลงยาคุยพื้นมือแบบนี้เขียนว่าบูชาครูตรงนี้จะเขาจะคุยคุยเขาเรียกคุยยาลงยาออกนะครับเพื่อจะได้เห็นโค้ดนะเพื่อจะได้เห็นโค้ดด้านข้างนี้นะครับนี่นะครับเขาจะคุยคุยยาออกเลยอันนี้คือผู้สร้างเขาเขาเขามีคนเคยไปถามผู้สร้างแล้วผู้สร้างเขาก็บอกมาว่าอันเนี้ยจงใจคุยพื้นออกนะครับคุยคุย คุยยาออกนะครับเพื่อจะได้เห็นโค้ดนะครับอ่ะ นี่นะครับหน้ากากเงินแท้นะครับนี่จมูกหลวงพ่อหลวงพ่อพัดด้านหลังเนี่ยบูชาครูเนี่ยร้อยนะครับด้านบนเนี่ยอำนาจโชคลาภบารมีแบบนี้เลยนะครับเลขโค้ดอยู่ตรงไหนเหรออ่ะ นี่นะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าสีน้ำเงินจะอยู่ด้านหลังอ่ะข้าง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 หลังตรงนี้เนี่ยที่ส่องอยู่เนี่ยก็คือเขียนว่ากรรมการนะครับ เนี่ยจะเขียนว่ากรรมการนะครับนี่นี่ ตรงนิ้วมือเนี่ยครับเขียนว่ากรรมการนะครับตรงนี้จะเป็นเลขโค้ดนะครับจริงแล้วเดี๋ยวเอกมงคลก็พยายามส่องอยู่นะครับเป็นเลขสองหลักเนาะ เนี่ยแปดเหมือนกันนะหนึ่งแปดเหมือนกันเนาะ นะครับหนึ่งแปดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอขออนุญาตส่องดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าคือมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวขอดูสักครู่นะครับนะครับส่องแล้วนะครับส่องแล้วนะครับน่าจะเป็นหนึ่งเจ็ดนะครับมาดูใกล้ๆนะเผื่อเห็นนะครับ เนี่ยมองไม่เห็นหรอกนะครับคืออยู่ในพื้นที่ลงยาสีน้ำเงินด้วยนะครับ เนี่ยมองไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงเผื่อเห็นนะครับมา เป็นกล้องกล้องเจาะนะฮะอันนี้คือกล้องเจาะกล้องเยอรมันเลยนะครับกล้องเจาะ เนี่ยยังมองไม่เห็นเลยอ่ะนี่นะครับ อ่ะนี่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 เกือบเห็นละ นี่นะครับน่าจะเป็นเจ็ดนะครับไม่เจ็ดก็แปดนะครับก็สองสองเลขเนี่ยครับลองไปดูเองนะครับไม่เจ็ดก็แปดนะครับหนึ่งไม่หนึ่งเจ็ดก็หนึ่งแปดนะครับองค์นี้นะนี่เอกมงคลไม่ confirm นะครับเพราะว่ามองไม่เห็นจริงๆนะครับตาเอกมงคลก็ไม่ค่อยดีตอนนี้ใส่แว่นด้วยนะครับสี่ตาอ่ะนะครับหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อพัดด้านหลังเนี่ยจมูกร้อยนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าก็หลวงพ่อพัดจมูกร้อยหลวงพ่อเดิมจมูกร้อยเหมือนกันนะครับเป็นสามร้อยนะครับจมูกองค์นี้สามร้อยเลยนะครับมานี่หนึ่งในรายการ ชุดกรรมการใหญ่นะครับชุดกรรมการใหญ่อันนี้ชุดกรรมการเล็กเป็นเนื้อนวะนะครับชุดกรรมการใหญ่ที่ได้มาเนี่ยเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับนะอ่ะนี่นะครับเวลาเล่นเสือก็ต้องเล่นให้สุดแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเอกมงคลก็อยากได้เหมือนกันนะครับเนื้อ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 ทองคำนะครับเนื้อทองคำก็อยากได้นะครับเห็นเขาประกาศขายกันอยู่ประมาณ สองแสน บาทนะครับถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อเอกมงคลได้นะครับ สองแสน บาทนี่คือผมไม่ได้อะไรเลยนะเขาประกาศขายกันนะครับลองไปหาดูกันนะครับเหลืออ่าเสือเสือคาบดาบสามเนื้อทองคำลงยาแดงอ่าไม่ใช่ลงยาแดงลงยาขอบสีแดงนะครับลงยาขอบสีแดงจะเป็นเนื้อทองคำเลยนะครับเลขเก้าเนี่ยเขาประกาศขายอยู่ สองแสน บาทนะครับถ้าใคร ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาขึ้นราคาอย่างนะ <laughs> ก็อยากได้ก็ติดต่อเอกมงคลได้นะครับเดี๋ยวเอกมงคลไปถามให้นะครับว่าขึ้นราคาหรือยังไม่รู้นะครับไม่ไม่บวกราคาแน่นอนนะเดี๋ยวถามให้นะครับถ้าอยากได้จริงๆก็คุยกันได้นะครับแอดไลน์มาเลยนะครับ Eak Mongkol หนึ่งหกแปดนะครับอ่ะอันนี้เหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญประมูลสุดท้ายของพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้สองทุ่มสามสิบนาทีเจอกันนะครับมาเหรียญประมูลเหรียญสุดท้ายหนึ่งในรายการลุ้นเนื้อนะครับหนึ่งในรายการลุ้นเนื้อแต่อันนี้ไม่ได้ลุ้นเนื้อมานะครับอันนี้มาแบบ เต็มๆมาแบบเจ็บๆเลยนะครับก็เอามาแบ่งปันให้พี่ๆได้ประมูลกันนะครับใส่เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับจบเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะครับพี่ใส่ได้ให้ผมได้เท่าไหร่ก็ผมก็ปิดให้เท่านั้นนะครับไม่ต้องไปดูไปรู้นะครับว่าต้นทุนผมมาเท่าไหร่นะครับก็ได้น้อยก็ไปน้อยครับได้แพงก็ผมก็ถือว่าเป็นบุญของเอกมงคลครับได้น้อยก็เจ็บตัวไปไม่เป็นไรครับนะมานะครับหนึ่งในรายการลุ้นเนื้อนะครับ มาแล้วนะครับพระเอกของพรุ่งนี้นะครับพระเอกของพรุ่งนี้นะครับไม่ใช่เนื้อเงินนะครับอันนี้คือเนื้อนวะนะครับอันนี้คือเนื้อนวะนะครับนี่ครับหลังบูชาครูด้วยนะครับมาอ่ะให้ดูกันก่อนนะครับมานี่นะครับเป็นเนื้อนวะนะครับนวะหน้ากากเงินนะครับหน้ากากตรงนี้นะ ขอบตรงนี้เป็นหน้ากากเหมือนกันนะครับเป็นเป็นเป็นเห็นไหมครับเป็นงานประกบเห็นไหมครับ หน้ากากซุ้มเนี่ย เป็นเงินนะครับส่วนหน้ากากของหลวงพ่อเนี่ยเป็นทองคำนะครับนี่นะครับ สุดๆไปเลยนะครับนะนี่นะครับลงยาพื้นสีแดงนะครับโบสีน้ำเงินอ่ะโบสีเขียวนะครับแล้วก็ขอบสีน้ำเงินนะครับเรียกสั้นๆว่าลงยาราชาวดีนะครับนี่นะครับเขียวแดงน้ำเงินนะครับเรียกสั้นๆว่าลงยาราชาวดีนะครับเนื้อนวะ ขอบหน้ากากนะครับเขาเรียกยังไงอ่ะขอบเงินนะครับขอบเนี่ยงานประกบเงินนะครับหน้ากากเนี่ยเป็นทองคำนะครับมาอ่ะให้ดูชัดๆกันแบบนี้นะครับ ให้ดูชัดๆกันแบบนี้นะครับจมูกหลวงพ่อพัดด้านหน้าเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหลวงพ่อเดิมเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้เลยนะครับคุยพื้นอย่างสวยเลยครับคุยพื้นมือนะก็จะไม่เป็นระเบียบหน่อยแต่ว่าก็สวยมากๆนะครับดูนะครับ อือหือสุดๆนะครับหน้ากากเนี่ยขอบเนี่ยเป็นเงินแท้นะครับขอบเนี่ยเป็นเงินแท้แล้วก็ลงยาเป็นราชาวดีนะครับหน้ากากทองคำนะครับ ที่สุดๆกว่านั้นนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจำนวนการจัดสร้างผมจำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นให้นะครับเดี๋ยวผมหาให้ผมมีใบรายการอยู่แต่ตอนนี้จำไม่ได้จริงๆอ่าที่เขาเห็นประมูลกันนะครับจบกันไปก็ไม่อยากไม่อยากจะพูดสปอยนะครับก็ไปหาดูนะครับว่าเขาประมูลกันประมาณเท่าไหร่นะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นน้อยมากนะครับ ที่จะเป็นหลังหลวงพ่อนะครับหลังหลวงพ่อเนี่ยเขาจะเก็บกันแล้วนะครับเขาจะเก็บกันแล้วยิ่งเป็นเนื้อนวะหน้ากากทองคำด้วยนะครับหลังหลวงพ่อเนี่ยเขาไม่ค่อยปล่อยออกมาแล้วถ้าเขาไม่ร้อนเงินกันจริงๆนะครับ Eak Mongkol ก็ไม่ได้ร้อนร้อนสตังอะไรนะครับไม่ได้ร้อนเงินร้อนสตังอะไรนะครับแต่ว่าไปเอามา สู้เขามาให้พวกพี่ได้บูชากันในราคาที่พวกพี่ก็ตัดสินใจเอานะครับว่าจะใส่ให้ Eak Mongkol ได้เท่าไหร่นะครับมานี่นะครับ ครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นบูชาครูนะครับเป็นหลวงพ่อพัดจมูกก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับอำนาจอำนาจโชคลาภบารมีนะครับอ่ะนี่นะครับดูเลขโค้ดก่อนครับสุดไหมครับ สอง หนึ่งนะครับเลขโค้ดสองหลักด้วยนะครับสองหนึ่งนะครับสองหนึ่งนะครับมาอ่ะนี่นะครับให้ให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังเป็นบูชาครูนะด้านล่างนี้จะเขียนบูชาครูสติกเกอร์เนี้ยอ่าบาร์โค้ดนี้ยังไม่อยากจะแกะออกจริงๆแกะออกไปไว้ที่อื่นก็ได้แต่ว่าอยากจะให้สภาพแบบสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้มาผมมายังไงนะครับเป็นซีลเดิมเลยนะครับอันนี้คือซีลมาจากอ่าคนผู้สร้างเลยนะครับไม่ได้แกะไม่มีรอยแกะไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับมามาเดิมๆแบบนี้เลยนะครับหน้ากากทองคำนะครับพรุ่งนี้นะครับเจอกันได้นะครับสองทุ่มสามสิบนาทีกับ Eak Mongkol พระใหม่หรือ Eak Mongkol Amulet พี่ท่านไหนที่ยังไม่เคยเข้าหาบูชากับ Eak Mongkol หรือว่าอยากจะประมูลพระที่ พี่ๆเห็นอยู่ด้านหน้าของผมนี่นะครับสี่องค์นี้นะครับพรุ่งนี้ประมูลกันนะครับยังไงรบกวนแอดไลน์ Eak Mongkol หนึ่งหกแปดมาก่อนนะครับก็แจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับไว้สำหรับให้จับเจ้าหน้าที่นำจ่ายเขาเวลาไปมีปิดพระกับ Eak Mongkol ก็เอาไปนำจ่ายได้นะครับก็เขาอาจจะโทรหานะครับก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไปให้ Eak Mongkol ด้วยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ประมูลได้นะครับไม่ว่าจะใครก็ตามนะครับ Eak Mongkol ก็ประมูลให้ทุกคนนะครับไม่จำเป็นต้องมีสมาชิกหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องเป็นต้องมีสมาชิกเพราะว่าพี่ๆหลังไมค์ถามมาถามแน่ๆมาถามกันทุกทุกวันเลยนะครับว่าอยากประมูลพระอยากปิดพระกับ Eak Mongkol เนี่ยต้องทำบัตรสมาชิกอะไรหรือเปล่าขอเป็นสมาชิกด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องมีนะครับก็ อ่าที่ที่ให้ที่ให้ add ไลน์เนี่ยเพราะว่าเวลาเราประมูลอยู่ในช่อง YouTube เนี่ยชื่อในไลน์กับใน YouTube เนี่ยมันจะไม่ไม่ตรงกันนะครับยังไงก็บอกเอกมงคลด้วยในไลน์นะครับว่าพี่ใช้ชื่อใน YouTube ว่าอะไรนะครับว่าเอกมงคลจะได้หาเจอนะครับว่าเออพี่คนนี้ปิดพระในชื่อ YouTube ชื่อนี้พอมาอยู่ในไลน์ก็อันนี้นะครับเพราะว่ามีหลายท่านที่เอกมงคลหาไม่เจอแล้วก็ไม่ได้สรุปยอดให้นะครับพอไม่ได้สรุปยอดให้พี่ก็ไม่ได้พระกันนะครับพอนานวันเข้าเอกมงคลจริงๆก็เก็บพระไว้ให้นะครับนานวันเข้าพอไม่ได้ติดต่ออะไรกลับมาเอกมงคลก็เอาอันนั้นออกมาประมูลขายต่อ นะครับเอาประมูลแบ่งปันกันต่อไปนะครับแบบนี้นะครับจะได้ไม่เสียสิทธิ์ในการในการปิดพระหรือประมูลพระกับเอกมงคลนะครับเพราะว่าถ้าเข้าไปดูในไลฟ์สดของเอกมงคลเนี่ยมีพี่หลายๆท่านที่เขาอยากได้นะครับแต่เขาไม่ได้นะครับเขาก็เสียใจเหมือนกันนะครับเขาก็มาตามหาเอกมงคลบอกว่าองค์นี้ยังพอมีไหมทำไมเนี่ยพี่ปิดไปก็ยังไม่ได้เลยเนี่ย ทำยังไงทำไมสู้เขาไม่ได้พี่เน็ตอินเทอร์เน็ตช้าพี่แบบ คือ นั่นแหละครับ มีคนที่เขาอยากจะได้พระของเอกมงคลเนี่ยในราคาแบ่งปันเนี่ยเยอะแยะนะครับยังไงพี่ท่านไหนที่ได้แล้วก็รบกวนติดต่อกับเอกมงคลหน่อยก็ได้วันไหนเพราะว่าเอกมงคลอาจจะหาไม่เจอนะครับติดต่อกับเอกมงคลหน่อยนะครับยังไงก็เดี๋ยวจะสรุปพระสรุปยอดให้นะครับมานะครับยังไงนะครับวันนี้ฝากด้วยนะครับวันนี้มาแค่รีวิวให้ดูเฉยๆนะครับว่าพรุ่งนี้เราจะเจออะไรกันนะครับเราจะเจออะไรกันบ้างนะครับแล้วก็มีพระที่จะแบ่งปันอีกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ รุ่นนะครับไม่ได้ขี้โม้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูกันนะครับว่า จริงๆหรือเปล่านะครับแบ่งปันจริงๆหรือเปล่าหรือ <coughs> หรือโทษทีนะครับหรือไม่ก็กลับไปดู ไลฟ์สดย้อนหลังของเอกมงคลได้นะครับ วีคนึงเนี่ยอาทิตย์นึงเนี่ยเอกมงคลเนี่ยไปเปิดพระไปเนี่ยก็ สักประมาณหนึ่งร้อย สองร้อยหรือประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าองค์เนี่ยครับประมาณเกือบสองร้อยกว่าองค์ ไลฟ์ที่แล้วก็ประมาณเกือบสามร้อยนะที่ปิดไปพระทั้งหมดนะครับกว่าองค์นะครับซึ่งหลากหลายรุ่นมากนะครับเมื่อวานเมื่อสนุกมากๆนะครับในอาทิตย์ที่แล้วนะครับมีพระราคาที่แบบว่าแบ่งปันกับพระราคาที่สภาพสวยราคาแบ่งปันหรือสภาพสภาพหย่อนราคาก็ต้องหย่อนด้วยก็มีให้รับชมมากมายนะครับอันเนี้ยที่อยู่ด้านหน้าท่านนะครับเป็นรายการประมูลนะครับเป็นรายการประมูลถ้าสนใจหรืออยากจะเช่าหาพระกับเอกมงคลพรุ่งนี้พบกันนะครับพรุ่งนี้พบกันกับช่อง Eak Mongkol Amulet หรือ Eak Mongkol Amulet นะครับเวลา สองทุ่มสามสิบนาทีนะครับวันนี้นะครับเอกมงคลต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนแล้วเตรียมตัวพบกันในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้เอกมงคลต้องขอลาไปพร้อมกับอ่ะนวะหน้ากากทองคำนะครับนี่นวะหน้ากากทองคำเสือสามนะครับด้านหลังบูชาครูนะหายากนะครับเพราะอย่างที่เอกเอกมงคลบอกนะครับส่วนมากด้านหลังจะเป็นหลังเสือคู่นะครับองค์นี้เป็นองค์พิเศษนะครับองค์นี้เป็นองค์พิเศษนะครับหลังบูชาครูแบบนี้นะครับนวะหน้ากากทองคำวันนี้เอกมงคลขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ